ขอถอยหน่อยนะคะ
เออเดี๋ยวมันหลอนเดี๋ยวมันจะเอียงก่อนรอ แบงค์มาแบงค์ อ๋อจะได้เห็นรถ
อ่ะโค้งก็ได้ค่ะโค้ง
เราจะได้เห็นรถ อาจารย์น้ำป้ายเราไปไหน ป้ายน่ารักไปไหน
ชิดๆกันหน่อยได้ไหมคะ
แล้วพี่แดงพี่เดิมไปไหนกันหมด ไปเอาเสื้อค่ะ ใครจะออกทีวีก็มายืนได้นะ
อืมข้างหลังโค้งด้วย
ไปน่ารักอ่ะอาจารย์พี่แดงโอนตังค์ยังเนี่ย
แสง
รอบนี้พี่แดงไม่งอแงแล้วนะมา อันนี้น่ารักค่ะชอบมาพี่แดงมาอยู่ข้างหลังเลยมา
พอถอย
พี่แดงมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ครับผม ครับคือ
นั่งลงไงนั่ง ดี
ครับ
อาจารย์รัตนามานั่งอยู่พี่แดงเดี๋ยวพี่แดงเหงา
พร้อมยังครับ
ไหวไหมเข่าไหวไหม
พี่อื่นไม่ติดใช่ไหม
แบงก์ก็นั่งนี่ก็ได้
ขออนุญาตมองกล้องนะครับพร้อมนะครับขอภาพนิ่งนะครับ
แล้วถึงไม่เห็นหน้าเธอด้วยสิ
ครับ พร้อมครับ1 2 3ครับค้างไว้นะครับ1 2 3ครับ
อืม
ผมขอสัญลักษณ์ของพรรคได้ไหมฮะ action ได้ไหมฮะ52ก็ได้ฮะโอเคดีครับค้างไว้นะครับ1 2 3ค้างไว้นะครับ1 2 3แต่กล้องนะครับวิดีโอนะครับ
พี่บอยอย่าเพิ่งลุกนะ
จริงๆมันหูกระต่ายก็ได้นะ หูกระต่ายน่ารักมากเลยเหมือนเกาหลีเลยแบบขอเกาหลีได้ไหมคะ
โอเค
พี่ให้เห็นรูปรถด้วยนะลูก
ผมขอมุมสูงนะครับมองกล้องนะครับ1 2 3ครับ ค้างนะครับ1 2 3ครับ ขอบคุณครับ
จริงๆก็ขยับขบวนขยับแถวมาแล้วก็เรายืนเป็นบันไดก็เห็นรถเยอะกว่านะเนี่ยแล้วให้ขยับเข้ามาทั้งหมดเลยอ่ะแล้วเรายืนบนบันไดอ่ะ
มาด้วยลูก
จะเห็นรถเยอะเนี่ยละเถิบเข้ามาเถิบเข้ามาให้เขาเถิบเข้ามาให้เขาเถิบเข้ามา เราจะได้เห็นไม่งั้นไม่เห็นรถ มันไม่เห็นรถ
ถอยไหม
ไม่เห็นรถจริงๆ
ครับ
เข้ากล้องหน่อยไหม
ขอเข้ากล้องหน่อยครับ
แอดมินเธอโทรมาขอรูปเธอใหญ่เลย บันไดบันได
ให้เขาขยับขึ้นมาหาเราหน่อยไหมมันไกลไปไหม พี่เอให้ขยับขึ้นมาหน่อยไหมทั้งแถวว่าเพราะมันไกลไหมวะ ทั้งแถวอะ
เขาจะเดินทักทายสามล้อ
อ๋อ แล้ว ได้คอนเทนต์คนเดียวเขายังไง
ถูกใจมากเลยครับคำนี้ใช่ครับ
เย้
ไม่น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะอาจารย์ เธอฉันอยากหน้าตาอย่างนี้ ก็ออกแบบไว้เพิ่งถึงตี 2:30อ่ะ
ไม่เห็นรถเยอะ ไม่เห็นรถเลยอ่ะ
อยากนะอยากเล่นโดนนะ ได้ไหมได้ไหม ครบยัง
ไปแถว
ไม่ยาก ไปไหนอ่ะ
พักไม่ค่อยดีนะคะ มาแล้วจะสัมใช่ไหมคะสัม ได้
สำเลยไหม
สัมไหมคะสัม
สำเลยไหม ไหม
มาขอสัมก่อนนะคะไม่สัมก่อน เอามาเลยมายืนเป็นแบ็คกันเถอะ
เดี๋ยวทักทายก่อน
ตรงนู้นก็ไม่เห็นความอันนี้
หมอ
ไม่เดี๋ยวหน้าไม่ได้
โอเคพี่โรตั้งกล้องเลยครับ สบายครับ
เกมมาลูกมา พี่ปั้นเชิญ พี่ปั้นมายืนพร้อมกับพี่เต้เลยมา อยู่ข้างหลังได้
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ไม่เอง
ได้เงินเพิ่มขึ้นหยกก็รับประทานอาหารเท่าเดิมไม่สามารถทานได้มากกว่านี้นะคะ เอาเงินที่มาเป็นเงินเดือนสสให้หยกอ่ะเอาไปใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นดีกว่า หรือถ้ารับมาก็คือนำไปบริจาคมูลนิธิที่เชื่อถือได้ต่างๆตรงนี้แล้วไปช่วยคนอื่นที่เขาลำบากกว่าหยกดีกว่า
ครับอย่างนโยบายเนี้ยครับมาดามครับจะดึงกลุ่ม Gen Z หรือว่ากลุ่มรุ่นใหม่เข้ามาร่วมได้อย่างไรบ้างครับ
หยกมองว่าพรรคเราเนี่ยเป็นทุกเพศทุกวัยแล้วก็หลากหลายอาชีพมากมีทุกอาชีพจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถส่วน Gen Z หรืออะไรต่างๆ ที่มองว่าอยากให้เข้ามาลองเปิดใจแล้วก็เข้ามาดูว่าจิตอาสาเขาทำงานกันยังไง แล้วทำไมนักการเมืองจะต้องมีพื้นฐานจิตใจที่เสียสละ ไม่หวังผลตอบแทนทำไมนักการเมืองควรจะมีความเสียสละเพื่อประเทศชาติอย่างไรนะคะ อย่างทุกวันนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าการเมืองเดิมๆเป็นยังไง อยากให้น้องๆ Gen Z นะคะ แล้วก็คนทุกเพศทุกวัยแหละ มาตระหนักรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองก้าวออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองที่เป็นพลังบริสุทธิ์ พลังเงียบออกมาดูว่าพรรคเล็ก ๆทำไมเขาถึงต้องอดทนทำไมเขาถึงต้องพยายามฝ่าฟันทุกอย่างทั้งๆที่ไม่มีนายทุน แล้วก็เสียเปรียบพรรคใหญ่มากมาย อยากให้เปิดใจแล้วลองออกมาดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่ทำไมเขาถึงเสียสละกันขนาดนี้นะคะ
ตอนนี้การแข่งขันก็เริ่มจะแบบ สูงกันมากขึ้นครับมองไงบ้างครับกับก้าวอิสระครับ
ใช่ค่ะ มีการแข่งขันสูง แล้วหยกก็เลยเน้นเป็นคะแนนพรรคนะคะ ก็อยากจะให้แบบขอแค่ครึ่งใจนะคะ ในบัตรสีชมพู ก็คือกาก้าวอิสระเบอร์ 22 ได้ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ จากทั่วโลกก็เลือกเราได้ เพื่อที่จะให้เราเข้าไปเนี่ยช่วยทำงานในสภาเป็นปากเสียงแทนพี่น้องทุกคนนะคะ ในการที่ จิตอาสาเราจะได้ทำงานในครั้งนี้เนี่ย ปกติเราช่วยคนอยู่แล้ว แม้จะไม่มีตำแหน่งใด ๆนะคะ แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าตอบแทนด้วย แต่ว่าถ้าเราได้เข้าไปในสภาได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหาร เราจะสามารถช่วยคนได้มากกว่านี้ แล้วเสียงของเรามันจะดังกว่าที่เรามายืนให้ดังอยู่ข้างถนน เสียงในสภาจะดัง แล้วก็สามารถช่วยคนได้มาก อย่างตอนนี้เราพยายามช่วยเรื่องเงินเยียวยาต่างๆ ทั้งกปว คือประกันโควิดนะคะ แล้วก็เรื่องน้ำท่วม เรื่องของเงินเยียวยาทหารชายแดนนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ งานค่ะที่ยังไม่ได้รับเงินกัน
ครับอย่างล่าสุดมีการไปหาเสียงแบบที่สยามด้วยใช่ไหมครับมีพี่เต้กับ
ใช่ค่ะ สนุกสนานมีพี่ๆดาราที่เป็นจิตอาสากับเราค่ะ
ครับ
พี่เต้พี่กำปั้น พี่ตริน วันนี้พี่ตรินไม่ได้มาติดงาน
ครับ
ใช่ ก็มีพี่เต้พี่กำปั้นของพวกเรานี่เอง
ครับ
ถ้าบอกว่าอายุ 25 ก็เชื่ออยู่นะ
เป็น <laughs> เป็นยังไงบ้างครับแบบว่าการตอบรับครับ
สนุกการตอบรับดีมากก็คือ ไม่มีใครไล่เลย ตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพรรคใหม่ คนอาจจะไม่รู้จักอะค่ะ แล้วก็อาจจะถูกชาวบ้านแบบไล่หรือเปล่าแบบเอ้ยไปไปไปไม่รู้จัก แต่ไม่เลยต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ให้ความแบบต้องขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ที่ให้การต้อนรับพวกเรา เพราะว่าเขาเปิดใจแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็กำลังคิดอยู่เลย ไม่รู้จะเลือกใคร
ครับ
หยกก็เลยบอกว่างั้นหยกขอแค่ครึ่งใจขอแค่บัตรสีชมพูเบอร์
ใช่มันนี่ลงเรื่อย
22
สอง
เท่านั้นเองแล้วก็จะได้เห็นว่าจิตอาสาเราทำงานยังไง
ๆมันก็ยังได้อยู่
เต็มที่ยังไง
ครับ
พันดันไป 1,600
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเด็กคนรุ่นใหม่เขามาถามทางพรรคว่ามีอะไรที่จะทำให้เลือกเบอร์22
ให้เขากาเบอร์22ครับมาดามยก
มีนะคะ จริงๆแล้วมีเด็กมาถามแล้วด้วยค่ะ
เอ้า
วันที่ไปสยามมีเด็กวิ่งเข้ามาบอกว่าหนูเลือกพี่นะ แล้วก็บอกเฮ้ยถามมั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วบอกว่านี่พวกพี่เบอร์อะไรเขาบอกว่า22ไงชื่อหยกใช่ไหมแล้วก็แบบโอ้ตกใจเลยค่ะ แล้วก็แบบคิดว่าเด็กๆก็สนใจเรื่องการเมืองมากขึ้น สิ่งที่เด็กรุ่นใหม่จะได้รับคืออะไรรู้ไหมคะ การเมืองที่สะอาด การเมืองที่ไม่มีนายทุน ไม่มีทุนเทา เป็นการเมืองแบบใหม่ที่หลุดพ้นจากวงโคจรเดิมๆที่สำหรับเด็กรุ่นใหม่จะเติบโตไปในอนาคต สิ่งที่น้องจะได้สิ่งสำคัญก็คือ การศึกษาที่เปลี่ยนไปปฏิรูปแบบสิ้นเชิง ก็คือหนูอยากเรียนอะไรเรียน ไม่อยากเรียนอะไรไม่ต้องเรียน แล้วก็เรียนในสิ่งที่ตัวเองถนัด เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ คนที่มีความชอบด้านกีฬาก็ไปเรียนด้านกีฬาโดยเฉพาะ ใครมีความชอบด้านดนตรี ด้านหมอหรือว่าด้านภาษาก็ไปเรียนตรงนั้น ไม่ต้องโดนบังคับให้เรียนสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ต้องถูกบังคับให้เรียนในเวลาที่นานๆ 20 กว่าปีนะคะ ทุกอย่างมันจะ shortcut มันจะสั้นลง แต่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เวลาเรียนก็จะน้อยลง สิ่งเหล่านี้พวกน้องจะได้รับทันทีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มีประเด็นเสริมไหมครับ
โอเคค่ะ
มีอะไรไหม
มีให้พี่
พี่เต้
เอออยากให้พี่เต้กับอะไรมาพูดหน่อย
เต้กับพี่กำปั้นนะครับพูดหน่อยครับมาข้างหน้าได้ไหมครับ
พูดถึงคนรุ่นใหม่อะครับ
มา
ใช่ครับ
เชิญชวนคนรุ่นใหม่มาเลือกพรรคก้าวอิสระเบอร์22
ตรงกลางเลยครับ
มา
ข้างมาดามเลย
ด้วยกัน
ตรงกลางเลยค่ะ
ด้วยกันเลยครับ
center เลยนะครับเดี๋ยวขยับมาอีกได้ไหมครับมัน
คนยืนข้างนู้นได้
ใช่
ข้างนี้ก็ได้ครับ
เออพี่ดัน
นี่นะครับ เต้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับมาร่วมกับแบบพรรคก้าวอิสระครับยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้
ครับผม
มีการ
ได้ไปสยาม
ก็ จากที่เราไปที่สยามมานะครับผมก็
ไปสยามมาแล้วด้วยพี่เต้
อบอุ่นมากครับแล้วก็รู้สึกสนุกครับคือทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ทุกคนน่ารักกับเรานะครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับ
ใช่น้อง
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
สำหรับนโยบายพรรคที่แบบว่ามีการแบบเอารถตุ๊กๆมาวันนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เต้มองไงบ้างครับเรื่องแบบฝุ่น
ดาราจ้า
ก็อย่างที่บอกนะครับ
PM ด้วยตอนนี้เยอะมาก
จริงๆอ่ะเราเป็นพรรคจิตอาสา
ใช่
ครับ
นะครับจิตอาสาเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยเหลือเรื่องการเงินการเงินอย่างเดียวนะครับมันครอบคลุมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬานะครับเรื่องของศิลปะในเรื่องของการศึกษาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะดูแลทั้งหมดเลยนะครับผมและเรื่องในวันนี้เนี่ยในการที่จะเปลี่ยนนะครับเพื่อทำให้อากาศของบ้านเราเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าบอกเลยว่า PM 2.5 เนี่ยเป็นภัยเงียบที่ เกิดขึ้นโดยเราไม่รู้สึกอะไรครับแต่ในระยะยาวเนี่ยเป็นผลที่เสียกับร่างกายมากๆเพราะฉะนั้น
เป็นมะเร็งได้เลยนะ
ใช่ครับเพราะวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งครับมาช่วยกันครับให้ อากาศของบ้านเราดีขึ้นใช่
อย่างพี่เต้เป็นศิลปินดาราด้วยมองโลกปัจจุบันกับน้องๆ Gen Z ที่จะเข้ามาในตรงนี้ยังไงบ้างครับกับนโยบายพรรคที่แบบว่ามีการแบบการศึกษาที่มาดามโยกบอกหรือว่า
แล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องอุตสาหกรรม
เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับคือทุกวันนี้ผมว่าการศึกษาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะครับ
บันเทิง
ใครชอบอะไรชอบด้านไหนให้เรียนด้านนั้นเลยครับไม่ใช่เหมือนยุคก่อนที่เราแบบ เราชอบกีฬาแต่ต้องไปโดนเรียนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ซึ่ง ประสิทธิภาพอาจจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นคุณชอบ จับทางนั้นเลยคุณจะ อย่างที่คุณหยกบอกว่าเส้นทางจะสั้นขึ้นประสิทธิภาพจะดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลย
นี่กำปั้นครับ
พี่กำปั้นครับ มีอะไรที่ทำให้มาชื่นชอบพรรคเบอร์22
ชอบครับ
ที่จริงทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าพวกเราเนี่ยร่วมงานกับคุณหยกมานานแล้วตั้งแต่ว่าสมัยที่แล้วแล้วนะครับผม
เราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วค่ะ จริง
แล้วก็สิ่ง
หลายปีมาก
<laughs> ที่ผมชอบพรรคนี้ก็คือเราเป็นจิตอาสาแต่นี่คำว่าจิตอาสาคือบางทีเราก็อยากจะไปทำอยากจะไปช่วยเนาะแต่ไม่รู้จะไปได้ยังไงในด้านไหนอะไรเงี้ยก็มีคุณหยกเนี่ยเป็นสื่อให้เราได้ไปถึงประชาชนได้รู้ว่า
ตั้งแต่โควิดน้ำท่วม
ตั้งแต่น้ำท่วมไปเลย
ใช
ทหารชายแดน
่
everything jingle bell มาก
ใช่แล้วแล้ว
ครับ
จิตอาสาของเรา
ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ต่
ครับ
ทุกรุ่นทุกวัยนะครับเรื่องจิตอาสาแต่สิ่งสำคัญเนี่ยด้วยประสบการณ์ที่เราอยู่ในวงการบันเทิงมา20เกือบ30กว่าปีนะฮะเราก็รู้ว่าระบบของวงการบันเทิงเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้เราอยากจะสนับสนุนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
มีเรื่องนี้ด้วยนะอุตสาหกรรมบันเทิง
ใช่
อ๋อใช่ครับ
ใช่เพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเราตอนนี้กำลังไปได้ดีมากๆเลยนะครับถ้ายิ่งได้สนับสนุนกันอย่างดีๆเนี่ยผมว่าเราจะไปได้ไกลมากๆดูอย่างเกาหลีเขาไปกันถึงไหนแล้วแล้วก็
ครับ
หนังเกาหลีเนอะ
ใช่อีกหน่อยจะเป็น
ซีรีส์ด้วยเนาะ
T-Pop แล้วก็ละครซีรีส์ไทยก็กำลังจะไปเราก็อยากจะให้ พรรคของเราเนี่ยช่วยกันสนับสนุนเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาต่างๆเนี่ยในวงการบันเทิงเนี่ยถ้าคนข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างคนในวงการบันเทิงก็ลำบากก็เยอะแล้วก็มีจำนวนมากๆด้วยนะฮะแต่หลายๆคนไม่ได้เล็งเห็นเราอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยอยากจะสนับสนุนให้พวกเขาได้กลับมามีชีวิตที่ดีมีงานที่ดีเหมือนเดิมต้องยอมรับว่าตอนนี้วงการบันเทิงก็แย่มากๆเลยนะครับผมด้วยประสบการณ์ของพวกเราก็อาจจะมีรู้ว่าปัญหาต่างๆมันเกิดอะไรบ้างก็จะช่วยให้แก้ไขอะไรอย่างเงี้ย
พี่กับพรรคช่วยฝากเบอร์
เบอร์22นะครับ
ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผมว่าใครที่เบื่อการเมืองเก่าๆนะครับผมเราเป็นจิตอาสาไม่ได้นักการเมืองจ๋านะครับอยากจะพัฒนาประเทศฝากด้วยนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ทุกวัยเลยนะครับผมโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงนะครับถ้าเกิดอยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะมี งานที่ดีขึ้นยังไงก็พิจารณาของเราด้วยนะครับเบอร์22นะครับแค่
ครึ่งใจ
ครึ่งใจ
บอกจะบอกว่า
บัตรไฟสีชมพูครับ
ใช่จะบอกว่าเพียงแค่ครึ่งเสียงของทุกคนนะคะ ก็คือบัตรสีชมพูเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าครึ่งเสียงครึ่งใจ ก็พูดถึงว่าพอกาลงไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนประเทศไทยได้ทันทีนะคะ เพราะว่าทุกคนมากากันเยอะๆมีพวกเราได้เข้าไปหลายๆคนจิตอาสาที่เข้าไปทำงานการเมืองหยกมั่นใจว่าทุกคนมีพื้นฐานจิตใจที่เสียสละแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมอยู่แล้วค่ะ จะไม่ต้องกังวลเรื่องของการคอร์รัปชันเลย
มาช่วยกันมาร่วมกันมาเปลี่ยนด้วยกันนะครับ
ครับพรรคก้าวอิสระเบอร์22นะครับครับ
ใช่ใกล้สละเบอร์ 22 ค่ะหูกระต่ายน้อยได้เลยค่ะ
ขอบคุณ ครับ
แค่สัญลักษณ์ก็น่ารักแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
เราก็ไม่ค่อยมีสาระนะวันๆแต่ว่า
เราไม่มีพิธีภัยกับใคร
ขอบคุณครับ
จะเสร็จแล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณนะคร
ครับ
เสิร์ฟ
ค่
ถ่ายรูปก่อน
ับ
ะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
อยากได้ป้ายมาข้างหลังหน่อยพี่ระดา
ทำไมอ่ะ